ครั้งที่แล้วอ่ะเป็นเขียนสูตรไปแล้วใช่เปล่าอันนี้มาทวนเรียกชื่อน่าจะเรียกได้แหละก็คือสารประกอบไอออนิกอ่ะมันจะมีประกอบด้วยโลหะกับอโลหะใช่ไหม
ออกซิไจ
เออออกซิไจ
เอ
เออ
ออย่า
ไอใบชีทที่ครูเคยแจกอ่ะถ้ายังอยู่อ่ะหนูก็เก็บเอามาอ่านทบทวนได้นะโอเคเปล่ายังมีอยู่เปล่า
พูดถึงมัน
หาไม่เจอแล้วที่ไหนก็
หรือว่าขายทิ้ง
ไม่มีแล้ว
ไม่รู้
ไปแล้ว
มันไป
เอาไปขาย
ขาย
มันไป
ทั้งกิโล
ทิ้งไปแล้ว
ที่อื่นแล้ว
ขายทิ้งไปแล้ว
ขายหาตังค์กินหนูหมดแล้ว
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวครูส่งเป็นไฟล์ PDF ไปให้ดูก็ได้ เห็นเหรอก็คือไออันเนี้ยเขาจะลงท้ายเสียงพวกก็คือเป็นไอออนลบเนี่ยลงท้ายเสียงว่าไอ
ครับผม
อันนี้ อย่างออกซิเจนเป็นออกไซด์ไม่ใช่ออกซิไจ โอเคป่ะ
ครับครับ
อ๋อ
ออกซิไจ
ว่าอะไร
ออกไซด์ออกไซด์ถ้าไฮโดรเจนก็คือเป็นไฮได
ให้โดจาย
เออไฮโดรไจเอาแล้วแต่
ไฮโดรจาย
เอาคอลีนเป็นคอไลน์
อ๋อเอ
คอไลน์
โอเคป่ะเหมือนคอไลน์เหมือนที่เพื่อนคออยู่น่ะ
อะไร
โอเคมาอันนี้เนาะ อ่ะแล้วก็มีอีกอันนึงต่อมาอันเนี้ยก็คือมันจะมีกลุ่มก็คือมันจะเป็นกลุ่มไอออนบวกถ้าเป็นไอออนบวกเนี่ยจะเป็นโลหะแล้วก็มีอีกอันนึงคือมันจะเป็นสารประกอบที่เป็นกลุ่มไอออนลบมาจับกันก็คือเขาจะอ่านเป็นไอออนบวกมาก่อน แล้วก็อ่านด้วยตามด้วยกลุ่มของไอออนลบ อย่างเช่นอันนี้คือโซเดียมซัลเฟตเห็นไหมมันถ้าเกิดว่ามันแยกออกมามันคือ Na บวกกับ SO4 เนี่ย2ลบไอตามการเขียนสูตรเนี่ย มันก็เลยได้เป็น Na ห้อย2แล้วก็ SO4 อันนี้มันคือกลุ่มของไอออนลบก็คือซัลเฟต SO4 2ลบ เขาก็เลยอ่านว่าโซเดียมซัลเฟตอ่านเป็น อันนี้อ่ะต่อไปอันนี้มันเป็นกลุ่มเหมือนกัน
ลบทำไมลบสองนะ
อันนี้ CO3 มามันคือคาร์บอเนต มันก็เขาก็เลยอ่านว่าแคลเซียมคาร์บอเนตอันนี้มันเป็นกลุ่มเนาะแล้วก็มี NO 3ลบอันเนี้ย CO 3 2ลบอันนี้กับ Ca เนี่ยมันคือ2บวกถูกป่ะถ้าเขียนตามสูตรอะมันคือไขว้กันมันก็คือ2ต่อ2เพราะฉะนั้นตัดให้มันต่ำมันก็เลยเป็น CaCO3 อืม อ่านว่าแคลเซียมคาร์บอเนตส่วนอันนี้โพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยอันเนี้ยสูตรมันคือ1ต่อ1เพราะว่า NO3 เนี่ยมันคือไอออนลบตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่ามันมายังไงอย่างงี้ เนี่ยก็คือ K เนี่ยมันไอออนบวก ส่วน NO3 เนี่ยมันคือไอออนลบมันก็คือตัดกันไปก็เป็น1ต่อ1อันนี้อ่านว่าโพแทสเซียมไนเตรตโอเคป่ะมันจะมีซัลเฟตคาร์บอเนตแล้วก็ไนเตรตอันนี้มันจะเป็นกลุ่มของไอออนลบ โอเคเนาะ อันนี้ Ca 2บวก CO 3 2ลบ เนี่ยโอเคเอาต่อมาอันนี้เขามีเรียกคือเป็น transition ไอ้ transition อะคือมันจะมีค่าเลข oxidation อะได้หลายค่า เพราะฉะนั้นการที่เขาจะอ่านอะอ่านเป็นไอออนบวกมาก่อน ก็คือธาตุที่เป็นโลหะมาก่อน แล้วก็วงเล็บตามด้วยเลข oxidation อันนี้เนาะ ก็คือมันจะเป็นเลขโรมันอะก็คือขีดก็คือ1ก็คือขีดเดียว ถ้า2ก็คือ2ขีด3 3ขีดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อ่านเป็นค่าประจุลบตามเหมือนเดิม อันนี้ แล้วก็อ่านไอออนลบตามหลัง อย่างเช่นอันนี้โครเมียมเนี่ย มันจะเกิดได้คือไอออนเนี่ย2บวก2บวกกับ3บวกเนี่ย มันจะมีออกซิเดชันคือบวก2กับบวก3เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยมันมีหลายค่า อย่างเช่นมาดูอันนี้ โครเมียมกับซัลเฟต อันเนี้ยไอโครเมียมอันเนี้ยมันมีเลขออกซิเดชันคือ2บวก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องวงเล็บเป็นเลขออกซิเดชันให้มันก็คือจะเป็นโครเมียม2ซัลเฟต อันนี้เนาะ นี่ก็คือไออันเนี้ยมันคือมันตัดแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นคือ1ต่อ1เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ SO4 เนี่ยไอออนของมันเนี่ยคือ2ลบอยู่แล้ว SO4 2ลบถ้ามันก่อนที่มันจะมาสูตรนะกับโครเมียมอันเนี้ยคือ2บวก พอมันคูณไขว้กันเงี้ยมันก็เลยเป็น2ต่อ2เท่ากันโอเคปะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโครเมียมตัวเนี้ยคือมันมีเลขออกซิเดชันเนี่ยคือบวก2โอเคไหมก็เลยต้องวงเล็บเป็น2ไปแล้วก็คือค่อยตามด้วยชื่อกับ SO4 ก็คือซัลเฟต อะต่อมาอันนี้นะอันเนี้ยอย่างโครเมียมซัลเฟตเนี่ยข้างบนเนี่ยมันเป็น2บวกกับข้างล่างเนี่ยอันนี้คือเราเห็นได้ว่ามันห้อย2มาแล้วเห็นปะกับอันเนี้ยมันคือห้อย3ลงมาแสดงว่าไอถ้าเกิดว่ากลับไปที่เดิมอะโครเมียมเนี่ยมันมีประจุคือ3บวก อันนี้เนาะ3บวก กับอันเนี้ย SO4 เนี่ยคือ2ลบมันถึงไขว้กันลงมาได้เป็นสูตรตามนั้นแสดงว่าไอโครเมียมข้อเนี้ยมันมีเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับ2เอ้ยเท่ากับบวก3เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่จะเขียนชื่อเนี่ยก็คือต้องวงเล็บหลังธาตุที่เป็นโลหะให้มันด้วยเพราะว่ามันมีหลายออกซิเดชันก็เลยเป็นโครเมียม three ซัลเฟต เห็นไหมอันเนี้ยไอพวก transition อ่ะเราก่อนที่เราจะเขียนชื่ออะคือเราก็ต้องรู้ว่าเลขออกซิเดชันน่ะมันเท่าไหร่ก่อนเราก็เลยวงเล็บไปแล้วก็ตามด้วยเป็นกลุ่มของไอออนลบนี่เนาะจำวิธีการหาเลขออกซิเดชันได้เปล่า
พอจำได้อยู่ลาง
พอจำได้ใช่ไหมมันจะมีไอเนี่ยที่ตอนนั้นน่ะที่ครูสอนไปอะอย่างเช่นไอจำเครื่องหมายบวกได้ป่ะ C R S O C
ๆอ่าฮะจำได้อยู่
สมมุติว่าอย่างนี้เนาะเนี่ยที่เป็นบวกอย่างเงี้ยจำได้ไหม
อันนี้จำไม่ได้แล้ว
อันนี้งงไหม ไอ้อย่างสมมติอันนี้เป็นบวกมันจะมีวิธีที่ลัดคืออันนี้เป็นบวกคือแทนไปข้างบน SO4 เนี่ยมันเป็นกลุ่มของไอออนลบ มันคืออันเนี้ยต้องจำซัลเฟต อะไรนะฟอสเฟต copper อะไรพวกเนี้ยก็คือต้องจำไว้อย่างเช่น SO4 เนี่ยไอออนมันคือ2ลบ SO4 2ลบ แล้วเป็นลบ2อันนี้ก็ลบ2แล้วก็มาดูอันเนี้ยคือข้างบนผลรวมต้องเป็น0เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นบวก2ได้เลยบวก2เนาะบวก2อันเนี้ยพอจำวิธีได้นี้ได้ไหม อ่ะอันนี้อย่างเช่นไอการหาเลขออกซิเดชันเนี่ยก็คือถ้ามันเป็นธาตุอิสระธาตุตัวเดียวเลยในรูปของโมเลกุลหรือว่าไอออน เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเดียวหรือว่าเป็นรูปโมเลกุลไอออน มันก็คือเลขออกซิเดชันอันเนี้ยเท่ากับ0เนี่ยอย่าง Na เนี่ยถ้าตัวเดียวเลยอะตอมเดียวก็คือเท่ากับ0ไปเลยออกซิเดชันของมันเป็น0เป็น0เป็น0ไปเลยอย่างอันเนี้ย กับต่อมาถ้ามาไอออนของธาตุเนี่ยมีเลขออกซิเดชันเนี่ยก็คือมันจะเท่ากับไอออนตัวนั้นเลยอย่างเช่น H บวกอันนี้เนาะ ก็คือไฮโดรเจนไอออนเนี่ยมันมีบวกเดียวแสดงว่าออกซิเดชันของมันเนี่ยเท่ากับไอออนเลยก็คือบวก1ถ้าแมกนีเซียม2บวกล่ะและเลขออกซิเดชันของมันก็คือบวก2เลขออกซิเดชันเนี่ยตามไอออนที่แสดงเลยกับต่อมาถ้าเป็น คลอรีนไอออนลบ ลบเดียวเพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของคลอรีนตัวเนี้ยก็คือเท่ากับลบ1อันนี้เนาะ อันต่อมาก็คือ ไอออนที่ประกอบด้วยอะตอมมากกว่า1ชนิดเนี่ยผลรวมของเลขออกซิเดชันทุกตัวจะเท่ากับประจุไอออนนั้นอย่างเช่น SO4 เนี่ยซัลเฟต SO4 2ลบประจุของมันเนี่ยคือเท่ากับลบ2นี่เนาะเนี่ย นี่เลยดูตาม ไอออนนี้เลยเนี่ยมันเป็นกลุ่มของมันเพราะฉะนั้นไอ้ทั้งกลุ่มเนี้ยประจุของมันคือลบ2โอเคป่ะผลรวมของเลขออกซิเดชันเนี่ยของ SO4 เนี่ยก็จึงเท่ากับลบ2เหมือนกัน กับอีกอันนึงต่อมา ไอสารประกอบตัวใดก็ตามเนี่ยถ้ามันเป็นสารประกอบอันนี้เลยผลรวมของเลขออกซิเดชันเนี่ยก็คือต้องเท่ากับ0เห็นไหมอย่างออกซิเจนเนี่ย O คือไอเลขออกซิเดชันน่ะมันจะตามหมู่เลยถ้าหมู่1ก็คือบวก1หมู่2บวก2หมู่3บวก3ถ้าเป็นฝั่งอโลหะ อโลหะอย่างเช่นหมู่7เนี่ยก็จะเป็นลบ1มันจะมีได้หลายค่าเลยแต่ส่วนมากจะเป็นลบ1แต่จะมีแค่ตัวเดียวเลยคือฟลูออรีนเนี่ยจะเป็นค่าคือค่าเดียวเลยคือลบ1จำไว้ว่ามีแค่ค่าเดียวฟลูออรีนคือลบ1ถ้าหมู่6ถัดมาก็จะเป็นลบ2หมู่5ก็จะเป็นลบ3ประมาณนี้ไออันนี้ออกซิเจนเนี่ยมันคือลบ2เพราะฉะนั้นเนี่ยผลรวมของมันต้องเท่ากับ0แมกนีเซียมมันก็เลยจะเป็นบวก2อันนี้เนาะวิธีการหาออกซิเดชันเพื่อจำกันไม่ได้ โอเคไหม ผลรวมมันต้องเป็นเท่ากับ0 อ่ะ สมมติว่าอันนี้วิธีการหา นี่เนาะ ก็คือเขาแทนเลขออกซิเดชันของโครเมียมเนี่ยคือเป็น x เพราะว่าเขาไม่รู้ เพราะไอ้ธาตุ transition เนี่ยมันมีได้หลายค่า เพราะฉะนั้นแทนไอ้ตัวเนี้ยให้เป็น x ไว้ แล้วก็เลขออกซิเดชันเนี่ยของออกซิเจนมันคือเท่ากับ-2เพราะว่า O เนี่ยมันอยู่หมู่ 6 อันนี้ถ้าไม่ใช่แบบว่าไอ้ที่เป็นตารางบวกแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้วิธีการหา ก็คือไอ้ผลรวมของ Cr2O เนี่ยมันต้องเท่ากับ0โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเขาแทนไปแล้วว่า โครเมียมอ่ะมันเท่ากับ x แต่ว่ามีโครเมียมเนี่ยอยู่2อะตอมเห็นปะก็คือเป็น 2x บวกกับออกซิเจนเนี่ยมันมี1อะตอมก็คือเป็น1คูณกับด้วยเลขออกซิเดชันของออกซิเจนเนี่ยคือเท่ากับ-2อันนี้เราก็ผลรวมของมันเนี่ยคือเท่ากับ0ก็เท่ากับ0ไว้ แล้วเราก็มาคิดดูคิดตามไอ้ที่เราแทนมาเลย อันนี้ก็จะเป็น 2x บวกด้วย-2เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ย้าย-2ฝั่งนี้มาเลย มันก็กลายเป็นบวก2แล้วก็ให้เหลือแค่ x ตัวเดียวก็จะเป็น2ส่วน2เพราะฉะนั้นเราได้เลขออกซิเดชันของโครเมียมมาแล้วก็คือบวก1นี่เนาะ เราก็จะรู้แล้วว่าไอ้โครเมียมอันเนี้ยมันมีเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากับบวก1เพราะฉะนั้นเราเรียกได้ก็คือเป็นโครเมียม1ออกไซด์ นี่เนาะ ไอหาเลขออกซิเดชันเนี่ยเพื่อนำมาสู่การเรียกชื่อ เพราะว่าเราอะไม่รู้ว่าไอ ธาตุ transition แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ เพราะเราต้องระบุเลขออกซิเดชันให้มันด้วยก่อนที่จะเรียกชื่อได้ หรือว่าถ้าเกิดว่า อันนี้เนาะ ถ้าเป็นหาเป็นบวกอย่างเงี้ย ก็คือ Cr2 แล้วก็ O อันนี้เนาะ อย่างเช่น O อ่ะ ถ้าเป็นตามบวกอันเนี้ย O มันคือ-2นี่เนาะ-2อ่ะ ข้างบนมันก็ต้องเป็น-2เพราะว่าผลรวมเนี่ยมันเท่ากับ0เวลาไอ้ถ้าตามเครื่องหมายบวกอันเนี้ย เราจะดูเลขออกซิเดชันแค่ข้างล่าง แต่ข้างบนอันเนี้ยต้องผลรวมมันเท่ากับ0อย่างเช่น O ไปแล้ว-2ไอ้ฝั่งเนี้ยก็คือต้องเป็นบวก2เพื่อให้มันเท่ากับ0โอเคป่ะ แต่ว่าโครเมียมอันเนี้ยมีอยู่2อะตอม เราต้องการรู้แค่เลขออกซิเดชันของโครเมียมแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคือการหาร2โครเมียม มันก็มีออกซิเดชันเท่ากับบวก1อันนี้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้หายาวๆอย่างเงี้ยนะ หาเป็นแบบไอ้เครื่องหมายบวกอะ นี่เหมือนกันเลย ถ้าไออันเนี้ยเป็นวิธีการที่แทนว่าที่ไม่ใช่ไอ้เครื่องหมายบวกอันนั้นอะ อันนี้ก็คือ copper ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้โครเมียมอันนี้ copper อันนี้เราไม่รู้ต้องหา copper มัน หรือว่าถ้าเกิดว่าจะหาเป็นเลขออกซิเดชันอะถ้าขี้เกียจหาเลยเนี่ย ดูไอตัวที่มันไขว้มา อันเนี้ยแบบรีบๆเลยไม่ต้องหาก็ได้ เห็นว่ามาตามสูตรแหละ copper เนี่ยมันไขว้มาที่ O เนี่ยมันคือ3แล้ว O มันไขว้ไปหา copper เนี่ยคือ2แสดงว่า copper ตัวเนี้ยมันมีเลขออกซิเดชันคือเท่ากับเท่าไหร่
สาม
เออบวก3ไปได้เลยถูกปะเพราะอันเนี้ยคือมันไขว้ลงมาแล้ว มันก็คือเท่ากับบวก3ไปเลย อันเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่คิด โอเคนะ O อ่ะมันคือลบ2เห็นป่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคิด เออ เราไม่แน่ใจก็คือแทนไปเลยว่า copper อันเนี้ยก็คือเป็น 2x ก็คือมันมี 2 อะตอม แล้วเราไม่รู้เลขออกซิเดชันของมันคือแทนเป็น x กับออกซิเจนเนี่ยมี 3 อะตอม แล้วก็ เลขออกซิเดชันของมันคือเท่ากับลบ2แล้วผลรวมต้องเท่ากับ0เพราะฉะนั้นก็คือคิดออกมา3 2 6อันนี้เป็นลบ6แล้วก็คือย้ายลบ6ไปฝั่งขวา อันนี้ก็จะเป็นบวก6แล้วก็ย้าย2เนี่ยหารก็เป็น6ส่วน2 6หารด้วย2เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขออกซิเดชันของ copper ตัวเนี้ยก็คือเท่ากับบวก3เหมือนกับเมื่อกี้เลยที่เราดูเห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านเราก็อ่านได้ว่า copper 3 oxide อ่านตามด้วยเลขออกซิเดชันของมัน เห็นไหม หรือว่าอ่ะถ้าเมื่อกี้ไอที่เป็นบวก copper 2 O 3นี่เนาะ ไอ้บวกก็คือ O เนี่ยลบ2เลขออกซิเจนของ O ออกซิเจนเท่ากับลบ2มีอยู่3อะตอมก็คือ3 2 6ลบ6ไอ้ฝั่งนี้ก็คือต้องเป็นบวก6เห็นปะ เนี่ยเพราะว่าข้างบนผลรวมเนี่ยต้องเท่ากับ0แล้วก็ข้างล่างเนี่ย copper เนี่ยมีอยู่2อะตอมเพราะฉะนั้นคือหาร2ไป ก็คือเท่ากับบวก3เห็นไหมเนี่ยได้แหละเหมือนกัน อันนี้อะสมมุติว่า วิธีการหาได้ยังไงอันนี้วิธีการหาเนาะเอาเร็วๆออกซิเจนเนี่ยคือลบ2ถูกปะ เออมีอยู่เท่าไหร่4ก็4 2 8ลบ8กับ K K คือหมู่1โพแทสเซียมเนี่ยหมู่1ก็คือบวก1มีอยู่2อะตอมก็คือบวก2เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยข้างบนอ่ะมันต้องเท่ากับ0อันเนี้ยไปแล้วฝั่งเนี้ยลบเนี่ยเป็นลบ8กับอันเนี้ยบวก2มันก็ขาดอยู่อีกเท่าไหร่บวกอะไร อ่ะอันเนี้ยบวก6 Fe iron บวก6โอเคไหมอันนี้เลย เนาะไม่ต้องหาหรอก มีอยู่8ข้อแต่ใครอยากหาก็หาเนาะ อันเนี้ยมันเรียกชื่อตามไอออนเลยถ้าคือ อันนี้ไฮโดรเจนไอออน ถ้าไอออนเนี่ยบวก1 1บวกเนี่ยเนาะก็เรียกตามไอออนมันคืออันเนี้ยมันแค่ไอออนมันยังไม่ได้รวมเป็นสารประกอบก็เรียกตามไอออนว่าไฮโดรเจนไอออน โซเดียมก็เป็นโซเดียมไอออนถ้าโพแทสเซียมก็คือโพแทสเซียมไอออนอันเนี้ยมันจะตามไอออนเพราะว่ามันเป็นไอออนิกแต่ว่าถ้าเป็นโคเวเลนต์อ่ะมันค่อยอ่านเลขมาแต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ต้องอ่านอย่างเช่นถ้า2บวกก็อ่านเหมือนกันคือแมกนีเซียมไอออนเขาจะอ่านแค่ไอออนไม่ต้องไปอ่านเลขมันว่ามันจะมีเลขเท่าไหร่ กับอันนี้3บวกก็อ่านเหมือนกันเลยอลูมิเนียมไอออน แต่ถ้าเป็นพวกtransition เนี่ยก็คือต้องระบุเลข oxidation ของมัน อย่างอันเนี้ยเหล็กก็คือเป็นไอออน T ไอออน เนาะแต่ถ้าเป็นพวก สามลบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไอออนลบอ่ะเขาจะเรียกว่าไตเหมือนไนไตอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนกัน อ่ะ ถ้าเป็นไอออนลบ ก็คือมันจะอ่านลงท้ายออกไซด์ถูกไหม IDE อ่ะ II อันนี้ไฮโดรเจนก็คือเป็นไฮไดด์ถ้าคลอรีนก็คือคลอไรด์โบรมีนคือโบรไมด์ไอโอดีนก็คือไอโอไดด์ออกซิเจนก็คือออกไซด์อย่างนี้ ถ้าเป็น N 3ลบคือไนไตร เนาะฟอสไฟต์อะไรพวกนี้ เนาะ เหมือน อ่านถ้าข้างหลังอ่ะก็คือแค่ลงท้าย II อ่ะ อันเนี้ยคือจะเป็นกลุ่มของไอออนลบกับกลุ่มไอออนบวก อันนี้เนาะ อย่างเช่น NH4 บวกเนี่ยก็คือแอมโมเนียมไอออน มันคือแอมโมเนียมเนี่ยแหละแล้วมันมีไอออนก็คือต้องลงท้ายไอออน กับอันนี้ CN ลบก็คือไซยาไนด์ไอออน คือไอบางกลุ่มส่วนมากเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆก็จะมีแอมโมเนียมไซยาไนด์ ไนไตร ไฮดรอกไซด์ ไนเตรต คาร์บอเนตซัลเฟตอันนี้ แล้วก็ฟอสเฟต ไอ้กลุ่มที่เราจะเห็นแบบเยอะๆเลยที่มันจะลงท้ายอันนี้เนาะประมาณนี้ ก็คืออันนี้มันจะเป็นกลุ่มไอออน ชื่อเรียกของมันเนี่ยคือชื่อตามนี้เลยมันจะระบุไว้แล้ว อย่างเช่น HCO 3ลบก็คือไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน อันนี้ก็คือไม่ค่อยเจอเท่าไหร่หรอกมั้ง กับ HSO4 ลบ อันนี้ไฮโดรเจนซัลเฟตไอออน มันก็อ่านมาก่อนคือเป็นไฮโดรเจนแล้วตามด้วยซัลเฟตกับอันนี้คือ S2O3 2ลบคือไทโอซัลเฟตไอออน กับ HPO4 2ลบคือไฮโดรเจนฟอสเฟตไอออน อันนี้เนาะ แล้วก็ OH ลบ อันนี้เจอบ่อยเหมือนกันก็คือไฮดรอกไซด์ไอออน อันนี้เขา มันจะเรียกเป็นกลุ่มๆคือ อันนี้กลุ่มไอออนลบ คือมันจะเป็นทั้งกลุ่มเลย คือทั้งกลุ่มเนี่ย OH เนี่ยไอออนมันคือประจุลบ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่ามันไขว้ประจุมาอย่างเช่น Ca กับ Ca คือ2บวกกับ OH ลบอย่างเงี้ย ไอที่เหมือนเขียนสูตรครั้งที่แล้วอะ ที่เราไม่ได้ใส่วงเล็บถูกไหม เดี๋ยวนะ สมมติอย่างนี้ อันนี้มันคือทั้งกลุ่มว่ากลุ่มของไฮดรอกไซด์เนี่ยไอออนมันคือไอออนลบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขียนสูตรของมันได้มา อ่ะ ถ้าเขียนสูตรของมันเนี่ย มันคือมันการไขว้ลงไปถูกป่ะ ไอออนเนี่ยไขว้ลงไป อันนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้คือ Ca คือ Ca บวก เดี๋ยวนะ คือ Ca อ่ะ แล้วอันเนี้ยคือ ไอออนของแคลเซียมนะมันคือ2บวก มันไขว้มา มันก็คือไขว้ลงมาคือ2ถูกปะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคือกลุ่มของมัน แล้วต้องใส่วงเล็บคือเป็น OH อันนี้ แล้วก็ห้อย2เนาะ อันนี้คือมันเป็นกลุ่มของไอออนลบ เพราะฉะนั้นลองใส่วงเล็บให้มันก่อนก่อนที่จะห้อย ถ้าเราไม่ใส่วงเล็บให้มันอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเราห้อยแค่ H เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า OH เราห้อย2ถูกไหม แสดงว่าไฮโดรเจนเนี่ยมีทั้ง2อะตอม แต่อันเนี้ยมันคือมี2อะตอมทั้ง O ทั้ง H เลย เพราะมันคือกลุ่มของไอออนลบ อีกอันนึงมันจะมาจับกับฟอสเฟตคือ PO4 แล้วก็3ลบ อันนี้เนาะ ก็คือถ้าเป็นเขียนสูตรอ่ะ อันนี้คือไขว้ไอออนลงมา มันก็จะได้เป็นสูตร เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือ Ca ห้อย3กับ PO4 แล้วก็วงเล็บให้มันก่อนคือ PO4 แล้วก็ห้อย2อันนี้เนาะ เนี่ย อันนี้มันคือเป็นกลุ่มของไอออน คือเราอ่ะต้องวงเล็บให้มัน อันนี้มันคือกลุ่ม มันจะถ้าคูณอะตอมเข้าไปอ่ะ คือมันคูณทั้ง P ทั้ง O เลย แล้วเราต้องใส่วงเล็บให้มันด้วย โอเคเปล่า อันนี้ไอตัวที่เราจะเห็นบ่อยๆเนี่ย คือตามที่ติ๊กเลย เนาะ แล้วก็เรียกชื่ออ่ะ เราก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่ามันจะเรียกว่าอะไร ส่วนมันก็เนี่ยเจออยู่ ประจำคือแอมโมเนียม ไซยาไนด์ ไนไตรท์ ไฮดรอกไซด์ ไนเตรต คาร์บอเนต ซัลเฟต ฟอสเฟต พวกนี้เลย ที่เจอบ่อยสุดคือไนเตรต คาร์บอเนต ซัลเฟต แล้วก็ฟอสเฟต สี่ตัวนี้ นี่เนาะ เนี่ยดอกจันไว้ นี่ อันนี้เจอบ่อย เห็นเนาะ เนี่ยเราก็ดูจำไอออนไว้ NO 3ลบคือไนเตรต CO 3 2ลบคือคาร์บอเนต SO4 2ลบคือซัลเฟต แล้วก็ PO4 3ลบเนี่ยคือฟอสเฟต อันเนี้ยมันจะเรียงมาเลย เนาะ โอเคเปล่า ทีนี้เงียบกันไปเลย ไปแล้วนะ อันนี้เหมือนกันสมมุติว่าเป็นเรียกชื่อ อย่างเช่น KCN อันนี้มันกลุ่มของมันไอออนลบมันคือ CN ลบถูกป่ะ กับอันนี้สูตรมันได้มาแล้วคือ K อันนี้บวก มันก็เลยอ่านเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์อันนี้เนาะ อย่างอันเมื่อกี้ไซยาไนด์ไอออน ก็เลยอ่านเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ กับอันนี้ K2 K2O ที่มันควายมาเพราะว่า O เนี่ยเป็น2ลบ กับ K เนี่ยคือบวกเดียว ก็เลยได้เป็น K2O ก็อ่านเป็นโพแทสเซียมออกไซด์ อันนี้อ่านไปได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่พวกtransition กับอีกอันหนึ่งคือซิงค์ซัลเฟต เอ้ย ซัลไฟด์ อันนี้ไม่ใช่ซัลเฟตอะถ้าซัลเฟตคือ SO4 2ลบ อันนี้เป็นซัลเฟอร์ เพราะฉะนั้นซัลเฟอร์ก็คือเปลี่ยนเสียงเป็น I IDE ก็เลยเป็นซัลไฟด์ ก็เป็นซิงค์ซัลไฟด์ อันนี้ copper อ่านว่า copper 2 sulfide เอ้ย copper oxide copper 2 oxide เพราะว่า เลขออกซิเดชันเนี่ยมันเป็น2 เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันคือ2ลบ กับ O เนี่ย2บวกใช่เปล่า นี่เนาะ เลข transition ของ copper เนี่ยมันคือบวก2ตามนี้เลย มาตัดกันไปได้แล้ว กับอันเนี้ย copper อันเนี้ยมันคือมันห้อย1เพราะฉะนั้นมันก็เลยอ่านเป็น copper 2 เอ้ย copper 1 oxide เห็นปะเนี่ยอันนี้ ถึงต้องหาเป็นเลข oxidation ออกมาก่อน อันนี้กับเหล็ก เหล็กคือไอออน เนาะไอออนไม่ใช่อ่านว่า iron นะอ่านว่าไอออน อันนี้เหล็กเนี่ย อันนี้ดูง่ายๆเลยมันห้อย2ลงมา แสดงว่า เหล็กเนี่ยมันมีไอออนคือ2บวก กับ Cl อ่ะมันคือหมู่7ก็คือลบเดียว ก็เป็น iron 2 oxide กับอันนี้เหล็กตัวนี้เนี่ยมันห้อย3ลงมา แสดงว่าประจุของมันมันคือ3บวก กับคลอรีนเนี่ยมันคือลบเดียว ก็จะเป็น iron 3 oxide นี่เนาะ อันนี้มา อันนี้ไนไตรท์เพราะว่า NO 2ลบ เนาะเหมือนอันเมื่อกี้ที่บอกไป ถ้าเป็น NO 3ลบอะคือไนเตรตเนาะ อันนี้จำไว้ให้ดี มันจะไม่เหมือนกันแหละ อ่ะ NO 2ลบคือไนไตรท์นะลูกไนไตรท์ นี่ไนเตรต อ่ะ ก็คือ NO 2ลบ อันนี้ประจุมันเท่ากันแล้ว มัน Na บวก กับ NO 3ลบเหมือนกัน NO 2 3ลบ NO 2ลบ กับ NO 3ลบ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อแรกอ่านได้ว่าโซเดียมไนไตรท์กับอีกอันนึง NaNO 3ลบ อ่านว่าโซเดียมไนเตรต อันนี้เนาะ อันนี้เหมือนกัน HCO 3ลบ ถ้าเกิดว่าแปลงไอออนของมัน ก็เป็นโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต นี่นะ กับอันนี้เห็นว่ามันไขว้ลงมา อันนี้มันคือกลุ่มไอออนลบ ก็คือ OH ลบไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ย กับแมกนีเซียมมันคือ2บวก เพราะฉะนั้นมันไขว้ลงมาก็คือต้องใส่วงเล็บให้มันด้วย ก็เป็นวงเล็บ OH วงเล็บปิดแล้วก็ห้อย2ก็อ่านว่าแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ อันนี้เหมือนกัน แบเรียมห้อย3แล้วก็ PO4 วงเล็บ2มันมาจากคือ PO4 3ลบ อันนี้ กับ BA เนี่ยคือ2บวก เพราะฉะนั้นถ้าไขว้ลงมาก็เป็นตามโครงสร้างอันนี้เลยสีดำ ก็อ่านว่าแบเรียมฟอสเฟตเหมือนกัน ก็คืออันเนี้ยต้องจำกลุ่มของไอออนลบให้ได้ว่ามันอ่านว่าอะไร อันนี้เหมือนกันเลยอลูมิเนียม2กับ SO4 ห้อย3มันก็มาจากอลูมิเนียมใน3บวก กับ SO4 คือ2ลบ นี่เนาะ ก็เป็นอลูมิเนียมซัลเฟต อันนี้ NH4 ก็คือแอมโมเนียม แอมโมเนียมบวกกับ แอมโมเนียมไอออนกับ Cl ลบคลอไรด์ไอออน ก็คืออ่านได้ว่าแอมโมเนียมคลอไรด์ เห็นปะประมาณนี้ ให้อ่านให้อ่าน ข้อแรกข้อแรก
โซเดียม ไอ
โซเดียมคลอไรด์
เออ ต่อไปข้อที่สอง
แมกนีเซียม
แมกนีเซียมซัลไฟด์
ซัลไฟด์
เออแมกนีเซียมซัลไฟด์ข้อที่สาม
รูบิเดียมคลอไรด์
รูบิเดียมคลอไรด์
รู้ดิข้ออะไรเปิดดูเนี่ย ต่อไปข้อที่สี่
แคล
แคลเซียม
แคลเซียมซัลไฟด์
ซัลไฟด์
แคลเซียมซัลไฟด์ต่อไปข้อที่ห้า
เบริเลียมฟลูออไรด์
เบริเลียม
เบริเลียมฟลูออไรด์โอเคอ่ะไปอันนี้
โอ้ไม่รู้แล้วครู
ข้อแรกข้อแรกลิเธียมอะไร
ลิเธียมออกไซด์
เออลิเธียมออกไซด์โอเคเปล่า ไม่ต้องไปอ่านเลขห้อยเพราะว่าไอลิเธียมอ่ะมันไม่ใช่ transition โอเคเปล่าเคยไปอ่านเลขห้อยตอนไอ้นี่ตอนโคเวเลนต์ โอเคไหมเอาอันนี้ข้อต่อไปโพแทสเซียมอะไร
ใน
โพแทสเซียมไนไตรด์เอ้ย
เออไนไตรเพราะว่าอันเนี้ยมันคือ N สามลบถ้า N สามลบอะเป็นไนไตร โอเคเปล่า ไนไตรก็อันนี้อลูมิเนียมโบอะไร
ไม้โบไม
โบไมด์
ไม่เอาแคลเซียมอะไรเนี่ยข้อนี้
แคลเซียมซัลไฟด์
ฟอสไฟด์
เอ้ยใช้ซัลไฟด์เปล่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย ฟอสไฟต์เหรอ
ฟอสเฟตอะ
เออฟอสไฟถ้าฟอสเฟตมัน PO4 สามลบ ถ้าฟอสเฟตนะฟอสเฟตคือ PO4 สามลบ อันนี้ แต่อันเนี้ยมันคือฟอสไฟเพราะว่ามันคือเอออะไรนะฟอสฟอรัสใช่ป่ะก็เป็นฟอสไฟ เพราะว่า P ตัวเดียวกับอันนี้อลูมิเนียมอะไร
ออกไซด์ปะ
เอ
ออกไซด์
อลูมิเนียมออกไซด์
ออลูมิเนียมออกไซด์เออโอเคแค่นี้แหละ อันนั้นแหละแหละอ่ะ
ไม่มีการบ้าน
อันนี้
โอ้
อ่านเหมือนเมื่อกี้เลยวะอ่านเหมือนเมื่อกี้เลยวะครู
ย
อันไหนนะ
อันเนี้ยทำเหมือนเมื่อกี้เลยวะ
ใช่เหมือนกัน
10 ข้อเลยเหรอครู
8ข้อเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออแปด
ครู แล้ว ฟลูออไรด์จะเป็นอะไรอ่ะเอ้ยฟลูออรีนจะเป็นอะไรอะฟลูออไรด์อ่ะ
เออใช่ฟลูออรีนเป็นฟลูออไรด์เป็นเสียงไอไออ่ะ
ข้อสามมันแมกนีเซียมฟลูออไรด์ปะ
อันไหนข้อไหนเนี่ย
ข้อสามอะ MgF2อะ
ใช่แมกนีเซียมฟลูออไรด์
แมกนีเซียมฟลูออไรด์
เออนั่นแหละ